สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าๆมาดูน้องแมวค่ะ น้องแมวเล่นตามอัธยาศัยบางตัวก็เล่นอยู่บนชั้นเอาหยอกล้อกันเล่นซ่อนแอบเอา ดูความน่ารักของน้องแมวอดุกกระดุยอดุกกระดุย นี่ไอตัวนี้ก็เล่นอยู่ข้างล่างไอตัวสองตัวนี้ก็มาดูนกค่ะนี่ ขาประจำเขาเลยค่ะเนี่ย เจ้าไอทองสี่พันกับเจ้า หมีทองค่ะ เขาก็จะชอบดูนกเขา สวยไหมลูก สวยไหมครับ นกสวยไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูมาก ดูพฤติกรรมของน้องๆ อันนี้สองตัวนี้ก็จะดูนกค่ะ เอาไปดูพวกนี้ที่ทำอะไร คุณแม่แสนสวยค่ะ คุณแม่แสนสวยค่ะ เป็นไงบ้างเช้านี้ อากาศสดชื่นแจ่มใสมีความสุขไหมลูก เอาไอ้กลุ่มนี้ก็หยอกล้อกันอ่ะเล่นหาง ตัวทองเกาก็เล่นหางน้อง น้องกวาง กวางจ๋ากวางลูกแม่ ดูกัน เอาดุกกระดุยดุกกระดุยเอา เล่นหางกันเอาหยอกล้อกันตามภาษาเอา ดูความน่ารักของเขาเอา นั่นหยอกกันพี่น้องหยอกกัน นี่ค่ะ ความน่ารักของน้องแมว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ โคมพันก็มาถ่ายทอดถ่ายคลิปวิดีโอให้กับ FC ได้ดูทุกวันค่ะ พฤติกรรมของน้องแมวโอ้ดูตาเเนี่ยตากลมบ้องเลย ตากลมบ้องเลยน่ารักทุกตัวเลยค่ะเอาตัวนี้น่ารักไหมเนี่ย คุณหนูเนี่ยคุณหนู กวางทองเนี่ยน่ารักไหมดูตาที่ โอ้โหดูตาดูตาดูตาอดุกกระดุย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  น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ ตอนนี้น้องแมวอยู่ ที่ บ้านโคมพันนะคะ อยู่ชั้น2ค่ะ พาน้องมาดู ความสวยงามของนกค่ะ ต้องพาขึ้นมาเบิ้งทุกมือด้วยค่ะพี่น้อง สวยไหมลูก อยู่ที่ชั้น2ค่ะ จะมองเห็นทิวทัศน์ มองเห็นภูแลนคาอยู่ด้านนอกด้วยค่ะ แต่ว่า จะติดหลังคาบ้านชาวบ้านด้วย โคมพันก็ไม่อยากจะถ่าย ปึ๊บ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  ปึ๊บ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เอาฝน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 เล็บฝนเล็บอดุกกระดุย อันนี้คือเจ้าเสือค่ะ เจ้าเสือฝนเล็บค่ะ เอาฝนเลยลูกฝนเลย คุณแม่ไม่ว่าเอาฝนลงไปเลย เอาทาสีถลอกคุณแม่ทาใหม่ก็ได้ เอาฝนลงไปเลยเล็บเอา ฝนเล็บค่ะพี่น้อง เอาที่สบายใจเลยนะลูกนะ เอาเล่นอะไรกันอีก โอ้หนูยังดูนกอยู่เหรอลูก ลูกแม่ชอบมากเลยใช่ไหมเนี่ยน้องหมี น้องหมีนี่จะชอบดูนกเป็นกรณีพิเศษพอนกบินมาใกล้เขาก็จะหลบ กลัวเหรอลูกแม่ หนูกลัวนกเหรอ น่ารักน่าเอ็นดูบางคู่ก็หยอกกันตามภาษาค่ะพี่น้อง บางคู่ก็นอนบางตัวก็นอนเป็นไงง่วงแต่เช้าเหรอลูกฮะทองดำ ง่วงแต่เช้าเลยเหรอลูก ทองดำครับทองดำครับดูดูดู ทองดำก็จะง่วงแต่เช้าเลย นอนอยู่นี่แหละลูก เดี๋ยวคุณแม่ไปดูกับข้าวมาให้ทาน โอ้ยหยอกอะไรกันสองตัวเนี้ย ตามอัธยาศัยค่ะ ตามสะดวกเลยลูกอะใครอยากจะเล่นอะไร นี่ค่ะพฤติกรรมของน้องแมวเช้าๆน้องเสือน้องหมี น้องหมีก็ยัง เฝ้ามองอยู่ที่หน้าต่างน่าจะตื่นเช้าค่ะเมื่อเช้าเนี่ยคุณพ่อตั้งนาฬิกาปลุก กลัวไม่ทันตากบาตรหน้าบ้าน น้องแมวก็เลยตื่นมาพร้อมคุณพ่อเลยนี่ค่ะน่ารักมากค่ะเลยค่ะอันนี้คือเจ้ากวางนะคะเนี่ยกวางทองจ้ากวางทองลูกแม่ ชื่อกวางทองแต่เป็นตัวผู้นะคะพี่น้องเป็นตัวผู้ แมวตัวผู้น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะเนี่ย มีอยู่สามสีนะคะสีดำสี เทา สีเทาออกน้ำตาลนะคะแล้วก็สีขาว สวยมากเลยค่ะน้องกวาง น้องกวางน้องกวางน้องกวาง แมวสามสีเหรอลูกฮะ คนสวยของแม่ นี่ค่ะนี่ค่ะดูใกล้ๆค่ะ ขนนี่สวย ขาว ขนเป็นเงางามเลยค่ะขนน้องแมวคุมพันธุ์ ขนเป็นเงางามเลยเพราะว่าเป็นน้องแมวที่เลี้ยงในบ้าน นี่ค่ะสวยงาม พื้นที่ในการเล่นก็เยอะค่ะ ทั้งบนบ้านทั้ง ชั้นหนึ่งชั้นสอง ตามอัธยาศัยเลยค่ะที่พึ่งแดดก็มีด้วยที่ตากแดดแสงอาทิตย์เข้ามาสาดส่องเข้ามาเนี่ยค่ะ โอ้ง่วงนอนเหรอลูกถ้าง่วงก็นอนก่อนนะลูกนะ นอนก่อนนะครับดูค่ะพี่น้อง น่ารักน่ารักอันนี้ใครอีกเนี่ย โอ้มาดูหน้าต่างนี่อีกแล้ว นี่ค่ะยังไม่ละความพยายามน้องหมีค่ะ ก็ชอบดูนกมากเลยค่ะ สวยไหมลูกสวยไหม ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดี